ใช้ Instagram Marketing แบบไหน ส่งเสริมให้แบรนด์ดังได้ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพูดถึงการทำการตลาดด้วยแพลตฟอร์ม Instagram นะคะ Instagram หรือที่ใครหลายคนเรียกสั้นๆกันว่า ไอ จี นะคะ เป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้สามารถรู้จักตัวตนของกันและกันผ่านรูปภาพ และข้อความสั้นๆ สามารถเรียนรู้กันได้มากขึ้นจากการกดติดตามนั่นเองค่ะ ในส่วนของผู้ใช้งานหลักของ ไอ จี นะคะ ก็จะหนักไปที่ Gen Z Gen Y รองลงมานะคะจะเป็น Gen X Gen Alpha แล้วก็ Gen Baby Boomer แล้วก็จะเป็น Silent Generation ตามลำดับค่ะ ไอ จี สามารถทำอะไรได้บ้าง เดิมทีนะคะ ไอ จี สามารถลงรูปแล้วก็ข้อความสั้นๆได้เพียงเท่านั้นเองค่ะ แต่ในปัจจุบันมีเพิ่มเติมฟีเจอร์ที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Story Highlight Story หรือว่าจะเป็นการลงคลิปสั้นๆผ่าน Reel นั่นเองค่ะ เราจะใช้ ไอ จี เพื่ออะไรให้กับธุรกิจของเราบ้างนะคะ หนึ่ง เพื่อ awareness ค่ะ หรือว่าการสร้างการรับรู้ตัวตนของแบรนด์นั่นเองค่ะ จะเป็นการทำคอนเทนต์ผ่านฟีเจอร์ต่างๆใน ไอ จี นะคะ เพื่อสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน หรือว่าจะเป็นการเพิ่มยอดขายก็ได้ค่ะ สอง branding นะคะ ก็คือหรือว่าการสร้างภาพลักษณ์ให้กับแบรนด์ของเรานั่นเองค่ะ โดยเป้าหมายของ branding เนี่ยก็คือการสร้างภาพจำของแบรนด์ให้กับลูกค้า เพื่อได้รับการจดจำในระยะยาวค่ะ เมื่อลูกค้าจดจำได้นะคะ ก็จะเกิดความน่าเชื่อถือไว้วางใจ ทัศนคติของลูกค้าที่มีต่อแบรนด์ เพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าได้ด้วย แล้วก็สร้างความภักดีต่อแบรนด์ได้ด้วย และเมื่อลูกค้ามีความผูกพันต่อแบรนด์นะคะ ก็จะมีแนวโน้มที่จะกลับมาซื้อซ้ำหรือแนะนำให้คนรอบข้างอีกด้วยค่ะ ใช้ ไอ จี นะคะ เป็นช่องทางในการซื้อขายสินค้าและบริการโดยตรง เช่น โพสต์รูปภาพ หรือคลิปวิดีโอพร้อมคำอธิบาย หรือการใช้ Instagram Shopping ให้กับลูกค้าสามารถเลือกซื้อสินค้าได้ทันทีค่ะ เรามาดูกันที่เทคนิคการทำ Instagram Marketing ยังไงให้ดัง หนึ่ง การสร้างโปรไฟล์ให้ดูดี ใส่ข้อมูลให้ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นการใส่ลิงก์เว็บไซต์ต่างๆของเรา หรือข้อมูลที่อยู่ของธุรกิจของเรา หรือเปลี่ยนไปใช้บัญชีธุรกิจนะคะ เพื่อเข้าถึงข้อมูลเชิงลึกของลูกค้าได้ค่ะ สอง การทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจ ซึ่ง ไอ จี นะคะ สื่อสารด้วยภาพและคลิปเป็นหลัก ดังนั้นคอนเทนต์ของเราเนี่ยจะต้องฮิตติดกระแสเป็นเทรนด์ดูดี มีการจัดองค์ประกอบให้ดูน่าสนใจ หรืออาจจะเป็นการนำเสนอคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับธุรกิจของเราโดยตรง ยกตัวอย่างเช่นแบรนด์เสื้อผ้า ก็อาจจะให้คำแนะนำเกี่ยวกับการแมทเสื้อผ้าของแต่ละชิ้นในร้านค้า สาม การใช้แคปชั่นและแฮชแท็กให้เหมาะสมนะคะ การเขียนแคปชั่นที่ดีเนี่ยต้องเขียนให้สั้นกระชับ และมี key message สำคัญที่ต้องสื่อสารให้ลูกค้าด้วย และแฮชแท็กที่เหมาะสมนะคะ ก็จะต้องเกี่ยวข้องกับโพสต์หรือแฮชแท็กที่ใช้สำหรับแบรนด์ตัวเองเท่านั้นค่ะ ห้า นะคะ การสร้างคอนเทนต์ด้วย ไอ จี Story และ Highlight Story สำหรับ ไอ จี Story นะคะ จะมีระยะอยู่แค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น ทำให้เนื้อหาเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจ เพราะเนื้อหาจะดูสดใหม่อยู่ตลอดเวลา และการทำคอนเทนต์ของ Story เนี่ย จะเน้นการทำคอนเทนต์แบบเล่าเรื่อง พูดถึงเรื่องราวต่างๆของธุรกิจในแต่ละวัน หรือจะเป็นการไลฟ์สด เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกว่ามีส่วนร่วมในธุรกิจของเราค่ะ ห้า การโปรโมทธุรกิจด้วย ไอ จี Ad นะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการขยายการเข้าถึงของลูกค้ามากขึ้นเนี่ย เราควรจะยิงแอดโฆษณาของ ไอ จี ของเรานั่นเอง โดยรูปภาพที่เราใช้ทำโฆษณายิงแอดนะคะ ควรจะเลือกรูปภาพหรือวิดีโอที่มีความสวยงาม สะดุดตาโดดเด่นมีเอกลักษณ์สื่อถึงสินค้าและบริการของเราอย่างชัดเจนค่ะ หก การขายสินค้าบน ไอ จี นะคะ วิธีที่แนะนำนะคะ ก็คือจะเป็นการโพสต์รูปภาพพร้อมแท็กไปที่ Instagram Shopping ของเรานั่นเองค่ะ โดยที่ถ้าเกิดว่ามีใครสนใจสินค้าบนรูปภาพเนี่ย ก็สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดสินค้า มีทั้งชื่อรูปภาพคุณสมบัติของสินค้า หรือสินค้าที่มีความเกี่ยวข้องกันด้วยค่ะ ถือเป็นการอำนวยความสะดวกให้ผู้บริโภคช้อปปิ้งได้ง่ายขึ้น เพียงแค่คลิกแท็กที่ติดไว้ และสุดท้ายนะคะ การสร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้ติดตาม ซึ่งส่วนนี้ค่ะ สามารถทำได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงความคิดเห็น หรือก็จะเป็นการสอบถามเก็บข้อมูลเชิงลึกผ่านทาง Story ไอ จี การใช้ฟิลเตอร์ต่างๆของ ไอ จี เช่น การถามตอบ การให้เลือกแบบ A แบบ B ซึ่งข้อมูลตรงนี้ค่ะ ก็จะสามารถนำมาสร้างคอนเทนต์หรือสินค้าในอนาคต พัฒนาไปสู่การสร้างแบรนด์หรือยอด engagement ได้อย่างยั่งยืนค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ สื่อสังคมออนไลน์เป็นส่วนประกอบสำคัญในกลยุทธ์การตลาด ดังนั้นถ้าแบรนด์ไหนที่กำลังวางแผนทำการตลาดออนไลน์โดยใช้ ไอ จี เป็นช่องทางอยู่ ก็ต้องรู้จักประยุกต์ใช้ให้หลากหลายรูปแบบเพื่อการตลาด